เห็นปะกล้องแบบนี้
เห็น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 เฮ้ยงูไอ้นี่งูนี่
เดี๋ยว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 
ฮะ
นี่ครับ
งูงูงูไอ้นี่งูสามเหลี่ยม
งูสามเหลี่ยมด้วย
งูเก้าเก้าเฮ้ยไฟหาย
งูทางมะพร้าว
เออ อยู่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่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 
คอคอคอเลยคอเลย
อยู่ไหมอยู่ไหม
กล้องกล้องก็ไปมา
จับไปอยู่เลยนี่ ไฟไฟไฟซองเลยซองไหมจับไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่รู้ป่ะ
นี่ฟังนี้
เห็นปะ
เฮ้ยลบลบลบนี่ใส่
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตัวว่าไงเลยวะเดี๋ยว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 ของพี่เรา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปก่อนทางหลังดูมีทางออกบ่มีบ่มี
บ่มีบ่มีวิ่งตัน เฮ้ยนี่บนหัวเนี่ยบนหัวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่แล้ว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 
เฮ้ย
จับจับ
เฮ้ย
พี่พี่มึงเรียนอีหยัง
โอ้บักแม่
เคลียร์เคลียร์อะไรเคลียร์อะไร
เฮ้ย เอา
เอามา
ออกออก
ล็อกไปอยู่ล็อกไปอยู่มันหนีไปอยู่
ก่อมี
หนี
ตอกมันตอกมัน
เออบนหัวแก่เงิน
แม่กระโดดใส่เฉย
บอกว่าหนีหนีไว้หนีไว้หนีไว้ไหลไหลไหล
หนีไว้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 กัน มันหนีผ้ายังหนีไปอยู่
มันหนีบอยู่ตัวนี้ตัวนี้ หาไม่หาไม่มันนะไม่
เออ
หาไม่มากดไม่มากด
ไม่ไม่ไหวเลย
น่ะไม่กวาดไม่กวาดน่ะ
ไม่กวาดไม่กวาด
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มากดเร็ว
มีไหมบ่เนี่ย
เดี๋ยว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 
เร็วเร็วอีกรอบหัวเนี่ย
โอ้ไม่กวาดบ่ได้วะ
ไม่กวาดเอาด้ามมันนะ
ไม่ยังก็ได้ไม่ดักไม่กวาดแล้วมั้ง
เอาไม่กวาดก่อนเอาไม่กวาดก่อนก็ได้
จับหัวมาเลยเอา
คีบคีบเอาพี่คีบไปมึงอ่ะ
ขี่ไปเลี้ยว
เหยียบหัวเลย
โอ้ตัวใหญ่วะ
จับจับเลยจับเลยกันวางมือ
ออกเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอาไป
เออมันพันกันเลย
เอาเด้อเอายัง
เฮ้ย
ไปเด้อ
โอ
เออกระสอบกระส้อบ
เอาขากู
เออ แกะแกะดูแกะดูแกะมันดูเศร้าเด้อ
โอ้แม่กระโดดทำไมแบบนั้นใครอยุบโดดเนาะ
กูข้างความของรางไหม
เกือบโดนหัวแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยเกือบ
ไปไปพี่ไป
แม่งก็เร็วเหลือเกินแลน
เกือบฉกหัวแล้วแล้วเมื่อกี้นี่กูเห็นไอ้งองอคอสปริงอ่ะ
หาไม่หาไม่นั่นบ่ได้
งอคอสปริงแม่งแทะจะจะเด้งแล้ว
โอ้
ตัวนี้มันใส่ไปเรื่องหรอ
เรียบร้อย ขอบคุณครับ กู้ภัยประทายครับผม
มึงเอ้ยกระโดดอยู่
จับไปแบบนี้
มีถุงวะ
จับไปน้องกันอยู่
จานเดียวถุง
โยนใส่
ถุง
ถุงดำ